พี่กุ๊กข้อสอบนี่ถึงร้อยปะ
ไม่ต้องลองดูจำไม่ได้ พี่จำเฉลยไม่ได้หรอกครับ เยอะอย่างนี้ อ่ะมาดูนะครับ ข้อแรกนะ ชุดที่สองนะ ข้อแรก เขาบอกว่าทุกอย่างหนึ่งกรัมเหมือนกัน น้ำเท่าเท่ากันหนึ่งกรัมเนี่ย เธอก็ต้องดูว่าใครโมน้อยสุดถูกไหมครับ เอ้ย จุดเยือกแข็งต่ำสุดแปลว่าต้องโมต้องมากที่สุด โมโมเลกุลของน้ำตาลทรายเนี่ยมันสามร้อยสี่สิบสอง ของน้ำตาลกลูโคสมันร้อยแปดสิบ ของยูเรียมันหกสิบใช่ไหมครับ เธอนึกภาพนะนะว่าหนึ่งส่วนสามร้อยสี่สิบสอง หนึ่งส่วนร้อยแปดสิบ กับหนึ่งส่วนหกสิบเนี่ยจำนวนโมใครเยอะสุดครับ ยูเรียถูกไหมครับ งั้นยูเรียจะมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำที่สุด เพราะว่าตัวทำละลายเท่ากัน ก็ต้องดูว่าตัวถูกใครเยอะ ถ้าตัวถูกละลายเยอะก็ยิ่งเข้มข้น ยิ่งเข้มข้นก็ยิ่งต่ำจุดเยือกแข็งเนี่ยนะครับ ก็ง่ายเลยข้อนี้ไม่ต้องคิดเลขแค่นี้ดูแนวโน้มเฉยๆ ถัดมาข้อที่สองมันแค่ค่าธรรมดาเลยนะ เธออ่านโจทย์มาเรื่อยๆครับปั๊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 บอ่ะได้ค่า K มาแล้ว อันนี้ตัวถูก อันนี้ตัวทำนะครับ อันนี้คือเดลต้า T ป่ะ ร้อยหกสิบ ดูตอนแรกร้อยแปดสิบ เดลต้า T เป็น เดลต้า T เท่ากับยี่สิบ อ่ะ จบแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็มาแทนสูตรเลย อันนี้ y ศูนย์จุดหกสี่ กรัม นี่เขียนสูตรก่อน เดี๋ยวงง เดลต้า T ส่วนเดลต้า M เท่ากับ K อันนี้ K อะไรอ่ะ จุดอะไรครับ จุดเยือกแข็งก็ T F K F แล้วกันนะอย่างนี้นะ อืม เดลต้า T ก็ยี่สิบ เดลต้า M ครับ ว่าตัวถูกมัน ศูนย์จุดหกสี่ หารด้วยมวลโมเลกุลปั๊บ หารด้วยเป็นกรัมนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด กิโล ถูกไหม ของตัวทำละลาย วงเล็บไว้ เท่ากับ เท่ากับ สี่สิบ เนี่ย แทนค่าอย่างเงี้ย เราย้ายไปย้ายมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ มวลโมเลกุลเท่ากับเท่าไหร่ ย้ายแล้วงงไหม อ่ะตัดก่อน ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ตัดได้สอง มวลโมเลกุล ย้ายขึ้นไปข้างบน นี้ปุ๊บ ย้ายขึ้นไป จะได้เท่ากับ สองส่วน สองคูณ ศูนย์จุดหกสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด อย่างนี้ป่ะ อืม อันนี้ก็ตัดได้ แปดสิบ คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ พี่ว่าการย้ายเศษส่วนซ้อนๆนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเธอเพราะเข้าสอบเข้าม สี่ วิชาคณิตศาสตร์เตรียมอุดม ยิ่งกว่านี้อีก เนาะ ถัดมา ไปแล้วเนาะ เริ่มเบื่ออย่างแทนค่าซ้ำไปซ้ำมา อยู่แบบเนี้ย อันนี้ยังไม่ถึงระดับข้อสอบนะ ยังแค่เป็นแบบฝึกหัดอยู่ นะครับข้อสามนี้ก็บอกว่าเหมือนข้อห้านะที่พี่บอกไปง่ายๆครับดู อันนี้ก็ จุดเดือดนะครับ จุดเดือดจุดเยือกแข็ง หยุดวงวงคู่นี้ก่อนจุดเยือกแข็งนี่ จุดเดลต้า ที เอฟ เท่ากับไอ้นี่สิบองศา เดลต้า ที บี เท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า เนี่ยมันเพิ่มมา เจ็ดจุดห้า องศาเขาถามว่า เค บี เป็นกี่เท่าของ เค เอฟ เขาถาม เค บี ส่วน เค เอฟ เธอก็ต้องเอาเดลต้า ที บี ส่วนเดลต้า ที เอฟ ถูกไหมครับก็คือ เจ็ดจุดห้า หารด้วยสิบ ก็คือ ศูนย์จุด เจ็ดห้า นั่นเอง คำตอบคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า นะครับ อ่ะข้อถัดมา ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำวิธีตรงให้ดูก่อนวิธีที่พวกเธอทำกันเยอะๆเห็นเห็นทดกันเยอะแยะเลยนะวิธีการก็คือ ทำอันนี้เป็น ยังไงเอ่ย มวลโมเลกุลก่อน ไม่รู้นี่ว่ามวลโมเลกุลเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เป็นสองส่วนมวลโมเลกุล ทั้งหมดใน ศูนย์จุดสองห้า กิโล อันนี้โม นะ โมต่อกิโลมาแล้วนี่คือค่าของ M M นี่คือ M ถูกไหม M คูณด้วย K K คือเท่าไหร่วะ ศูนย์ อันนี้พูดถึงจุดเดือดก็ต้องใช้ เค บี คูณ ศูนย์จุดห้า เดลต้า T คือ ศูนย์จุดสี่ เฮ้ ถูกไหม นี่เราทำอย่างกันอยู่ใช่ไหม งงไหมเอ่ยตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ M ตัวนี้คือ K ตัวนี้คือ เดลต้า T เดลต้า T มาจากตรงนี้ไงครับลบหนึ่งร้อยไป ทันทันนะจากบรรทัดนี้เธอก็จะได้มวลโมเลกุลมา มวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ครับคิดออกมาปั๊บ ได้เท่าไหร่ครับ ฮะ ขอ สิบ จริงเปล่า ได้เท่าไหร่มวลโมเลกุล คือพี่ไม่ได้ใช้วิธีนี้ไงก็เลยไม่รู้มวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ สิบนะครับโอเค ต้องขอสักสองสามคน confirm พอได้โมเลกุลสิบมาปั๊บเนี่ยเธอก็มาคิดตรงนี้ต่อ เติมไปอีกกี่กรัม เพื่อให้มันเป็นเท่านี้ ขั้นที่สองเธอก็คิด อันนี้เริ่มจากศูนย์องศาถูกไหมจุดเยือกแข็งเนี่ยต้องคิดจากศูนย์องศา เธอก็ต้องรู้แล้ว delta T เป็น delta T เท่ากับ สามจุดหก นะครับ เท่ากับ M คูณ K K คือ หนึ่งจุดแปด เธอก็จะหา M ออกมาได้เท่าไหร่ครับ M เท่ากับสอง ซึ่งถ้า M เท่ากับสองปุ๊บเนี่ยคำนวณย้อนกลับมาจะว่าต้องใส่ทั้งหมดห้ากรัม ก็คือเติมไปสามกรัม ต้องใส่ห้ากรัม อันนี้ก็คือห้ากรัม ห้ากรัมใน ในตัวตัวตัวทำละลายสอง ศูนย์จุดสองห้ากิโล เนี่ยครับ ห้าหารด้วยมวลโมเลกุลคือสิบ มันจะได้สองพอดีถูกไหม นะเพราะหารได้ ศูนย์จุดห้า หารมาได้สองพอดี ก็เท่ากับว่าต้องใส่ทั้งหมดห้ากรัม แต่เราใส่ไปแล้วสอง ก็เติมอีกสาม ทันไหมเอ่ย ใส่ไปแล้วสอง ตรงนี้ต้องเป็นห้า เพราะต้องเติมอีกสาม นี่คือวิธีที่เธอทำกันทุกคนส่วนใหญ่ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่ ที่พี่ใช้บ้าง ว่าทำไม ว่าทำไม ทำไมถึงไม่ต้องรู้มวลโมเลกุล ถึงต้องถามพวกเธอว่ามวลโมเลกุลเท่าไหร่ พี่ลัดตรงมาทางคำตอบเลย นะครับ พี่ลบได้ยังอันนี้ ลบนะ จริงๆ พี่อยากให้เธอมอง มองเห็นสิ่งนี้ครับ คือ ข้อนี้โจทย์เนี่ย นะครับ แล้วมายังคำตอบเนี่ย จริงๆมันมาได้เลย แต่เขาต้องหลอกให้เธอไปหามวลโมเลกุลก่อน แล้วค่อยมาคำตอบทีหลัง ซึ่งตรงนี้อ้อม เหมือนเดินทางอ้อมนะครับ วิธีการนะครับ เธอดูนะ ตอนแรกเนี่ย มัน delta T เป็น ศูนย์จุดสี่ ถูกไหม เห็นใช่ไหมครับ ค่า K เป็น ศูนย์จุดห้า ตรงนี้บอกอะไรเราครับ บอกเราได้ไหมว่า M เท่าไหร่ครับ M ตอนแรกเป็น M ตอนแรกเป็นเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่รู้ว่า คิดออกมาจริงๆเป็น ศูนย์จุดแปด ถูกไหม ใช่ไหม แล้วตอนหลังครับ อันนี้ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม เอ๊ะ delta T เป็น สามจุดหก แล้วอะ เห็นว่าตรงนี้เทียบกันแล้ว M เป็นเท่าไหร่ครับ M เท่ากับสอง เธอคิดภาพนะ ตอนแรก ศูนย์จุดแปด เนี่ย มาจาก สอง กรัม แล้วถ้าสองมาจากกี่กรัม แถวนี้คือ คอลัมน์นี้คือ M คอลัมน์นี้คือ คือกรัม ถ้า ศูนย์จุดแปด โมเลใส่ สอง กรัม ถ้า สอง โมเลใส่กี่กรัม ไม่ต้องผ่านโมเลกุลเห็นไหม มันบัญญัติไตรยางศ์มันเทียบสัดส่วนได้ ดูสัดส่วนแล้วตรงนี้ต้องใส่ ห้า กรัมถูกไหม เพราะต้องเติมกี่กรัมครับ เติม สาม กรัม เร็วไหมครับ วิธีนี้เร็วไหมครับ คิดในใจออกเลยนะ มองปุ๊บ เฮ้ย ศูนย์จุดแปด เฮ้ย สอง อ๋อ สองคือ ศูนย์จุดแปด คือสอง ถ้าสองคือห้า เติม สาม กรัม อย่าไปตอบ ห้า กรัมนะ เพราะเขาต้องถามมาเติมเท่าไหร่ เนี่ยนะถ้าเกิดมองอย่างนี้ออกเนี่ย โอ้ยไม่มีทางทำไม่ทันหรอกครับมองข้อนี้สิบวิก็เสร็จแล้ว โอเคเนาะ เข้าใจเนาะ เพราะสัดส่วนตรงนี้มันมีโมเลกุลแฝงอยู่ข้างในซึ่งเรามองข้ามได้ เพราะมันคือสารเดียวกัน นะครับถ้าตอนนี้ไม่ get ไม่เป็นไรไปดูย้อนน่าจะ get ขึ้นมาเพราะเราเราเราต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆถูกไหม เรายิ่งเรียนซ้ำๆเรายิ่งเก่งขึ้น เหมือนดูหนังหลายรอบอะครับดูรอบที่สามยังได้อะไรมากขึ้นเลยนะแบบเฮ้ยอ๋อมีมุมนี้เราลืมดูรอบแรกนะนึกออกมา แต่ที่นี่ข้อนี้เนี่ยตัวแปรเพียบเลยเราจะเริ่มจากตรงไหนครับ หนึ่งที่เริ่มได้ถูกไหม นั่นคือบรรทัดที่สองเพราะมันรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับบรรทัดที่สองจะนำไปสู่การหาค่าอะไรครับ ค่า K ถูกไหม อ่ะมาดูกัน อันนี้มวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับใส่ไป มวลสาร A เดี๋ยวก่อนสาร A นี่คือตัวทำละลายเขียนไว้กันนะอันนี้คือตัวทำละลาย อันนี้คือตัวถูกละลายถูกไหม เราหาบรรทัดที่สองนะครับการทดลองที่สองนะ ตัวถูกละลาย สิบสี่จุดสี่ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยเป็นอะไรตรงนี้ หน่วยเป็นโม ทั้งหมดกี่กิโลครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโล ได้แล้วโมเลลนะครับ จุดเยือกแข็งตอนแรกเป็นสองนะ ตอนหลังเป็นลบ สองจุดแปด แปลว่าเดลต้า T เป็นตีตารางเพิ่มนิดนึงเดลต้า T เท่ากับ สี่จุดแปด ทันไหมเอ่ยสองลงมาลบ สองจุดแปด แปลว่าลงมา สี่จุดแปด ทันนะ จากสองลงมาติดลบอ่ะนะต้องเป็น สี่จุดแปด อันนี้คือ M นะครับ ต้องคูณกับ K K อะไรครับอันนี้ เค เอฟ นะถึงจะเท่าเดลต้า T ก็คือ สี่จุดแปด เทอมนี้คือเดลต้า T เธอแก้สมการนี้ได้เธอได้ค่า เค เอฟ แล้วซึ่ง เค เอฟ ค่านี้ใช้ได้ทั้งข้อเลยเพราะเป็นของตัวทำละลาย A แก้ออกมาครับ เค เอฟ เท่าไหร่ครับ จะได้ สองจุดสี่ นะสมการนี้แก้ง่ายนะตัดตัดตัดเลข เอาแม่อะไรตัดก็ได้เนี่ยโอ้โหหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดศูนย์ ตัดออกมาได้ เค เอฟ เป็น สองจุดสี่ นะครับ พอได้ เค เอฟ ปั๊บเนี่ย เธอตรงนี้เดี๋ยวเธอจับคิดเดลต้า T นี้เป็น หกจุดศูนย์ อันนี้เป็น เท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง พอเธอรู้เดลต้า T เนี่ยเธอสามารถตีตารางเพิ่มอีกช่องได้ว่าเป็น M ถูกไหม ถ้า K เป็น สองจุดสี่ อันนี้ M ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า นะ และอันนี้ M ต้องเป็น สองจุดห้า ถูกไหมครับทันพี่ไหม พอเราได้เดลต้า T ปุ๊บเนี่ย K รู้ M ก็ออกหมดเลยทุกช่อง ทันพี่นะ อันนี้ไหนๆเราคิดมาแล้วก็คิดเผื่อไปด้วยเลยคือ สองจุดศูนย์ ถูกไหมครับ คิดจากค่า K กับเดลต้า T ออกมา อ่ะ มาดู choice กันดีกว่า เค เอฟ คือ สองจุดสี่ ข้อนี้ถูกแล้ว สารละลาย D ใน A ก็คือต้องดูบรรทัดที่หนึ่งนะครับ สารละลาย D ใน A เข้มข้น สองจุดห้า อ้าว ถูกเห็นไหม เห็นไหมครับ ส่วนโมเลกุลของ E E อ้าวโผล่มาช่องนี้ละ E เนี่ยครับ ศูนย์จุดห้า โมเลล เติมไป เก้าจุดสอง ในตัวทำในตัวทำละลาย สองร้อย ลองคิดดูนะ เก้าจุดสอง หารด้วยมวลโมเลกุล อันนี้คิดของ E นะครับ เก้าจุดสอง หารมวลโมเลกุล ทั้งหมดหารด้วยกิโล คือ ศูนย์จุดสอง กิโล ต้องได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คิดออกมาแล้วมวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ ย้ายกันไปคูณปั๊บ เนี่ย มวลโมเลกุลจะเป็น เก้าสิบสอง เธอก็เช็คปุ๊บออกมาเป็น เก้าสิบสอง ข้อนี้เหมือนจะถูก เหมือนจะถูกนะ ติ๊กไปก่อน สารละลายหนึ่งมีจุดเดือดสูงกว่าสารละลายสอง ถ้าจุดเยือกแข็งต่ำกว่า จุดเดือดก็ต้องสูงกว่า เป็นธรรมดาถูกไหม จุดเยือกแข็งต่ำ จุดเดือดต้องสูงกว่า ก็ถูก งั้นข้อนี้ผิดครับ ถามว่าผิดตรงไหน ได้มวลโมเลกุลเก้าสิบสอง มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ไง มันอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ ตัวนี้คือกลีเซอรอล อาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่กลีเซอรอลก็ได้ แต่มวลโมเลกุลเก้าสิบสองเช่นกัน มันไม่ได้ถูกเสมอไปก็เลยต้องตอบข้อสามนะครับ เพราะว่าอาจไม่ถูกต้องเห็นไหมครับ มันมีโอกาสผิดได้ถ้าเป็นตัวอื่น แต่มวลโมเลกุลเก้าสิบสองเช่นกัน โอเคเนาะ ผ่านนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเรียนมาตรงนี้เนี่ย มันจะมีสามหัวเรื่องใหญ่ๆนะครับ จริงๆคือแค่สองคือสารละลายกับ colligative แต่อีกหัวเรื่องหนึ่งคือการ unit conversion เปลี่ยนหน่วยนะ เนี่ยครับตอนนี้ความสามารถพวกเธอต้องไต่มาถึงข้อสอบเก็บคะแนนได้แล้ว คือข้อสอบ ฟหนึ่ง นะครับ ลองดูซิว่า ฟหนึ่งจะทำได้ไหม เธออย่าเพิ่งท้อนะ เธอยังมีโอกาสเรียนซ้ำได้อีกกี่รอบก็ได้ แต่ต้องให้ตัวเองทำให้ได้นะครับ ติดตรงไหนมาถามในสัปดาห์ถัดไปได้ตลอดเลยนะ นี่เป็นข้อสอบตัวอย่างแล้วนะ ของหลายๆปีที่ผ่านมารวมๆกันแล้วเนี่ย ห้าข้อ ไม่น่าเกิน ยี่สิบ นาทีหรอก แต่พี่ใช้เธอทำแค่ สิบ นาทีพอนะครับ เต็มที่ก็ สิบสอง นาทีเนี่ย ก็จะมี colligative สองข้อ สารละลาย สามข้อที่เหลือนะครับ มี unit con ด้วย เออ ต้องมี unit con ไหม เดี๋ยวพี่ดูก่อน ข้อไหน unit con วะอ่ะยัง unit con ยังไม่ต้องทำมาให้ได้คำตอบก็พอครับ